เอาห้าตักครับเพื่อนเติงโอเคครับ ส่ง ส่งดอกไม้มาเลยนะครับ <laughs> เอาห้าตักมาทัน <laughs> หาตักกูต้องโอนยังไงวะ ห้าตักกูต้องโอนยังไงนุกเดี๋ยวเขาจะดูดมึงไปนะคะเขาจะไปดูดมึง <laughs> เขาจะดูดมึงนะคะ ทิศทิศทิศพี่ทิศพี่ทิศพี่ทิศจะเอากระเป๋าไปให้ใครพี่ทิศ พี่ทิศขายตักละสามร้อยเก้าสิบเก้า บอกทิศหน่อยทิศทิศคุณพิมพ์ดึงทิศไปเลยบิวดึงคุณนุกธดลไปโอนเลย <laughs> ไม่ต้องพิมพ์รหัสอะไรทั้งสิ้นดึงไปโอนนะครับ <laughs> โอนไม่เป็น เส้นไปก็ได้ยั่วเบิง บ้าจะมาดูดอะไรกูเขิน <laughs> กูจะดูด <laughs> ดูดไปเดี๋ยวนี้ <laughs> ดูดคุณนุกคุณทิศนะครับคุณพิทิศไปเลยนะคะ กูก็โอนแล้วบอกเอาแคบหมูเหมือนพี่แก๊ปเดอร์วันนั้นแคบหมูนะคะแคบหมูแคบหมูเราเยอะมากๆเลยมาแล้วยังตักของนุกธนดลแก๊บแก๊บกับพีกไว้นะ อะไรคุณแก๊ปบอกว่าอะไร บอกเจ้านายด้วยนะครับไม่เอาแคบหมูไม่งั้นมีเรื่องเขาว่า <laughs> แคบหมูเราจะแถมให้นะคะคือคุณแก๊ปสามตักแคบหมูสามห่อนะครับสามตักของคุณแก๊ปนั้นก็คือแคบหมูสามห่อเราจะตักแค่แคบหมูอย่างเดียวนะครับ บอกชื่อคุณเอเดอร์กูสิรุ่นเออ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  ได้ได้คุณนุกได้คุณนุกรอหน่อยเด้อ จะเอ่ยชื่อว่าคุณนุกธนดลอะไรประมาณนี้เนาะ คุณแก๊ปเปอร์พีคสามตักค่ะ มาเราจะมาลุ้นตักแรกเอากองใหญ่ๆให้เขาเนี่ย แล้วเราจะเน้นๆเลยนะคะสามตักนะคะตักที่หนึ่งของคุณแก๊ปเปอร์พีคนะครับ ตักที่หนึ่งของคุณแก๊ปเปอร์พีคนะครับอ้าวตักครับ เราจะไม่ลำเอียงใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ยเราไม่ได้ลำเอียงเลยนะครับมันตักขึ้นไป มันใหญ่อะ มันเหี่ยโดยคุณแก๊ปเปอร์นะครับได้กระเป๋าไปสองใบนะครับอ้าว ตักที่สองนะครับ คนคนบอเว้ยคนคนเนี่ยเดี๋ยวเขาเขาว่าเขาบุคคนไหมเออ เอาตักที่สองค่ะ อ่ะตักที่สองของคุณแกปเปอร์พีค่ะมา โอเคได้กระเป๋าหนึ่งใบเองนะแล้วก็เอามาคาร่าไปนะไปเขียนนะ แล้วก็ได้เอาไปดูหนังในห้องน้ำนะครับตักที่สามครับ มันมีทองเนอะมันมีทองมันมีเบียร์ด้วย เอาตักที่สามครับ โอเคนะครับตักที่สามครับ เอาได้นี่อีกแล้ว กระเป๋าแถมไปหนึ่งใบครับแถมครับ เมื่อไรวะสามตัก เอาแถมอันนี้อีกแถมแค่หมูแถมแค่หมู
เขาว่าบอกเกียหมู
แถมแถมให้มันเลยแค่หมูกับปลาร้านุกปลาย <laughs> อันนี้ของคุณแก๊ปเปอร์พีกนะครับ แถมแคบหมูหนึ่งห่อพอเปลือง <laughs> เอาปลาแดกปลาแดกพอต้องเอา ทอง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 กูไม่ได้ทองกูเครียดมึงไม่ได้ทองทองกูไปใส่ก็บูฮู <laughs> เอาต่อไปของคุณนุกธนดลนะครับ ไม่ได้มึงไปนอนเลยได้กระเป๋า <laughs> แถมเบียร์แถมเบียร์ไปหนึ่งป๋อง ห้าห้าต่อไปเป็นของคุณ นุกธนดลนะครับขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกห้าตัก สองห้าตักเอามาอนุวัฒน์มาถือบินไว้เดี๋ยวมันหายห้าตักนะครับโคเลแล้วยัง ของคุณนุกนะครับเอาตักที่หนึ่งตักที่หนึ่งเอาแค่นี้ก็พอนะครับเนาะ <laughs> ของคุณนุกเอาแค่ขนมไปหนึ่งชิ้นก็พอ ไม่จะไม่มีไฟแล้วบอโอเคนะ เอ่อ ตักที่หนึ่งนะครับจริงจังนะอันพวกนี้ใส่หรือยัง โอเค ของคุณลุงได้ใส่แค่ปลาร้าก็พอมั้ง เนาะเอาแค่ปลาร้ากับแค่หมูมาม่าไง มาม่าไหม
มาม่า
เอา นุกเอาให้มาม่ากับปลาร้ากับแค่หมูก็พอละมั้งเนาะ
อืมแมน
เออเออเออ ผ่านค่ะผ่าน <laughs> เอาเขาเลยเขาเลยเขาเลยเอามามาเราจะมาเริ่มแล้วนะครับเราจะมาเริ่มแล้วกูเอาทองแล้ววะวะสันเออ
ก็ห้องเรียน
กูบอกเอาแค่หมูยายายาวใส่มาสัน <laughs> กระซังกูสีแถม <laughs> อ่ะตักที่หนึ่งของคุณนุกนะครับ ตักนะครับ ตักที่หนึ่งนะครับโอเค ได้เป็นกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ แนวกดสิวแนวกดสิวสแตนเลส ยาสระผมนะคะ อ่าแล้วก็อายไลเนอร์ตักที่หนึ่งนะ มามาอนุวัฒน์ตักที่สองแล้ว ไม่สิเบิร์พานหมดตักที่สองมาตักฝั่งนี้ ตักที่สองตักที่สองนะครับ กระเป๋ามันไหลออกนะครับตักที่สองมา ได้กระเป๋าหนึ่งใบเอาท่องบ่ได้เด้นี่ซุ่มนี่ครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็ที่โทรศัพท์ดูโทรศัพท์อยู่ในห้องน้ำ ที่กันยุงที่สามตักตรงกลาง ตักสามใช่ไหมนี่ตักที่สามครับของคุณนุกครับ เอาตักมาแล้วนะครับ
เสียทองเด้อ
ไม่มีทองนะครับเออได้กระเป๋าสองใบครับตักนี้ ได้กระเป๋าสองใบกับครีมนวดผมครีมสระผมนะครับครีมแชมพูพร้อมสระผมนะครับตักที่ สี่โอเค ตักที่สี่เด้อ ไปเหี่ยวเหี่ย อ่านเขาเป็นไหมเนี่ย
นี่นี่กูกูนั่งเยี่ย
กูนั่งรุ่นนี่
เหี่ยวหยอดในรถ
บักเติ้งโอ้ยมาสั่ง เอาตักที่เท่าไหร่แล้วตักที่ห้าใช่ไหม อ๋อห้าบอกว่าสิโกงเอาตักสุดท้ายแล้วบอกหุ้ย ตักที่สี่ ตักที่สี่
ร้านนี้สุดมันยาสระผม
อ้าวมา ย่าครับผม
แต่นี่คือเสียงมัน
ตักที่สี่กระเป๋าไปอีกหนึ่งใบพร้อมเอาไปดูหนังอยู่ในห้องน้ำ
เล่าว่ากูเป็นสิวพอดีเลยเล่าว่า
<laughs> แล้วก็ ที่แทงชักโครกอะ อะไรนะเขาเรียก
โอ้ยที่ทำให้ชักโครกหอม
ที่ทำให้ชักโครกหอมน่ะเอาไปแทงอยู่ในชักโครกอะ เอาไปแทงอะ เอาไปแทงแบบแทงนี่มันเป็นตัวปลอม
เอ
มันเป็นตัวหลอกลวงให้เราขายดีไง
อ ตัวจริงไหมคะเพิ่นวะ
อ่าตักสุดท้ายตักสุดท้ายเอาแคบหมูมาแล้วกัน
เด็กขี้นวดผมอีก เอ็ดบาปแล้วครับ
เอาตักที่ห้า
เดี๋ยวมาหมาเท่าไหร่เนาะ
ตักสุดท้ายครับเอาตัก ไม่มีนะครับ ตักที่ห้าได้แค่นี้
นี่พี่อันชมพู่นี่มันบ่มันขี้นวดผมบ่
สระย่าสาผมอีก body lotion
โอ้โห
มันคือ body lotion นี่นี่
อันที่สมสมบอลเนี่ยจะซับผม
บอนี่แนวสะโคกนี่หลายๆแห้ง อันนี้แนวกันยุ่งไปเบื้องหนังในห้องน้ำห้องน้ำมีจักห้องเอาไปติดไว้ แล้วก็ถูพื้นพร้อมแถมแคบหมูไป แถมแคบหมูแถมแคบหมูอนุวัฒน์
ปลาแดกพวกเนี้ย
แถมแคบหมูไป <laughs> ทองไม่ได้นะครับ แถมแคบหมูไป ห่อเดียวก็พอนะครับแคบหมูเราอร่อยมากอืม
บินบิน
โอเคนะครับ จบแล้วนะครับเหนื่อยมาก บินเหลืออยู่นั่น คนปลอมนะครับยาสระผมครีมนวดพร้อมโลชั่นก็มีนะครับ ยาสระผมแบบไหนกูบ่มีผม
เม็ดเม็ดเม็ดไปอีกแล้ว เม็ดไปอีกแล้ว
คุณนุกก็ได้ยาสระผมไปเหรอเพราะจะมันไม่มีผมเนี่ย แรปเปอร์ดราม่าแล้ว ใครไปดราม่ามีคนไปดราม่าเติ่งแล้วเหรอใครมันเอาเติ่งไปดราม่าวะ ใครมีคนเอาเติ่งไปดราม่ารู้ทุกคน ทุกคนมีคนเอาเติ่งไปดราม่า เติ่งโดน เติ่งโดนแกปเปอร์แบนแน่เติ่งทิศฟ้องปลายแล้วนะเติ่งแกปเปอร์เพิ่นจมหนาเฟซแล้วเพิ่นบ่ได้ท่วง <laughs> อ้าวเติ่งไม่ยุติธรรมฟ้องปลายแล้วนะให้แก๊ปเยอะมากเลยนะทุกคนคือแก๊ปคือให้เยอะมากๆนะทั้งแถมแคบหมูไปอีกนะรู้เปล่า จะมาดราม่าอะไรคุณแก๊ป